เก้าลองดำต่อต้องเก้าลองนะ
สองขาลง อย่าอย่าเบื่อสมาธิ อ้าวเอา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 หกลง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  หกลงหกลง
ราคาอยู่ดำหกรองครับราคาอยู่ดำหกรองครับ ดำต่อเจ็ดหกรองนะดำต่อเจ็ดหกรองครับ ดำต่อเจ็ดหกรองนะดำ
ดำต่อเจ็ดหกลงนะดำต่อเจ็ดหกลง
ตัวดำนี่ดุกด้างแรงฤทธิ์พิชิตชัยลูกพริกกับกลางดอกตันครับ ส่วนตัวเก้านี่เก้าเพชรโพธิ์ทองไอ้พวกต้องบังดำสามตา ตัวเก้านี่ก็แพ้นะตอนนี้นะตัวดำก็วงนะตัวเก้าก็ชนะมาหนึ่งครั้งนะ ส่วนตัวดำก็เป็นโบ้นะ
ยืนซ่านเข้ากันอยู่ที่หน้า VIP นะ
ตัวตอนนี้ดำ
ไอ้ก้าวก้าวก้าวไอ้ก้าวก้าว
ตามมาอยู่ดำนะ นาทีนี้ดำต่อเจ็ดหกรองนะดำต่อ
ไอ้ดำไอ้ดำ ไอ้ก้าวแตง ไอ้ดำกาเคีย หลังก้าวมันล็อก
ดำต่อเจ็ดหกรองนะ
เจ็ดต่อนะเจ็ดต่อนะไอ้ดำเก็บมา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  ดำเก็บมา
หกรองนะหกรอง
หกลงนะหกลงนะหกลงนะหกลงหกลงหกลง หกลงหกลง หกลงหกลง
สมาชิกตามมาเลยปิดไฟทุกคนเนี่ย
หกลงหกลง
ดำต่อเจ็ดหกรองนะดำต่อเจ็ดหกรอง
ไอ้ดำเขี้ยไอ้ก้าวมันเบลอ ไอ้ก้าวมันเบลอ
เก้าวับเลย ดำต่อหกเลยดำต่อ
หกต่อเลยนะหกต่อนะหกต่อนะดำต่อนะดำต่อ
ห้าต่อห้าต่อ
ห้าต่อนะต่อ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 
ไอเมียนี่ต้มเลยไป
ห้า ต่อนะต่อ อะไรข้าวจะทำอะไรเลยเลยมันเหนื่อยจังเลย
ดำต่อนะดำต่อสลิดดำต่อ
ดำต่อดำต่อไอ้ก้าวเขี้ยไป ไอ้ก้าวเขี้ยไปลาวไอ้ดำก็เขี้ยมากัน ไอ้ก้าวไอ้ก้าวก้าวไอ้ก้าวเขี้ยไปก้าวเขี้ยไอ้ดำเลี้ยว ไอ้ก้าวเขี้ยแควกมาแล้วหน้าตาไอ้ก้าวแตกไปแล้วไอ้ดำแควกมาแล้ว สามต่อนะสามต่อดำต่อนะดำต่อดำต่อสองต่อนะสองต่อสองต่อ
ดำต่อต้องนะดำต่อต้อง
ดำต่อสองดำต่อสอง ไอ้
ไอ้ดำนี่
เออมันโหดจังไอ้ก้าว ไอ้ก้าวไอ้ก้าวไอ้ก้าวเขี้ยไป
สามรองสามรอง
สามลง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 
สี่รองนะสี่รอง
สี่ลงสี่ลง
ตรงต่อสี่รอง
ไอ้ก้าวเขี้ยไอ้ก้าวเขี้ยไอ้ก้าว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 เฮ้ย
ดำต่อสี่รอง
ดำต่อส่งก้าวลงดำต่อส่งก้าวลงสี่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 ลง ไอ้ก้าวไอ้ดำเกี้ยมาแล้วไอ้ดำเกี้ยมาเลย ไอ้ดำเกี้ยมาอีกไอ้ได้ก้าวเกี้ยกลับไปมั้งห้าต่อนะต่อต่อนะราคาอยู่ดำนะอยู่ดำ
ดำต่อดำต่อ
ดำต่อดำต่อไอ้ดำแควกเกี้ยมาแล้วไอ้ดำไอ้ปลายก็ไม่หนึ่งเลยไอ้ตัวดำนี่ก้องเขา สี่ต่อสี่ต่อ
ดำต่อซี่ดำต่อซี่ดำต่อซี่
เฮ้ยดำเกี้ยมาแล้ว
ไอ้ดำนี่กายกายยศมายุทธมายุทธ
ไอ้ ลังกา
ดำต่อสามดำต่อ
สามต่อสามต่อ
ดำต่อสามต้องก้าวลงดำต่อสามต้องก้าวลง
ไอ้ก้าวไอ้ดำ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 ไอ้ดำแหวกเกี้ยตังเลยเก่งแบบเกี้ยเก่งแบบเกี้ยจะมาจิกเลยเตียเนี่ย เก่งแบบเกี้ยเก่งแบบเกี้ยไอ้ดำนี่ก็รอยอย่าหลังก้า
ต่อลายก้าวจุกลางก้าวจุกลาง
ไอ้ก้าวจุกหลังไอ้จุกหลังไอ้ก้าวก้างไอ้ก้าวก้างอีเลยยกไอ้ดำก็รูดดีจัง
ต้องก้าวลงดำ
สองก้าวลงนะสองก้าวลง ไอ้ก้าวเกี้ยไป ไอ้ดำเกี้ยมา
ไอ้ดำนี่ก็วงก็ดีนะมันจริง ไอ้ดำนี่สู้แน่นอนเนี่ยก็ว่าไม่แพ้ไหมไอ้ดำนี่ ส่วนไอ้ก้าวนี่ชนะหนึ่งครั้งครับ ไอ้ก้าวนี่ชนะหนึ่งครั้งไอ้ก้าวแพ้ สามมีรองแล้วนะสามรองนะสาม
สามลงนะสามลงสามลง
เฮ้ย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 
สามลงนะสามลง
ที่ ที่รองที่รอง
สี่ลงนะสี่ลง
ราคาอยู่ดำซี่รองราคาดำซี่รอง ต้องเก้ารองต้องเก้ารองต้องเก้ารอง
อยู่ดำสี่ลงอยู่ดำสี่ลง
ดำต่อต้องเก้ารองกับดำต่อต้องเก้ารอง
ไอ้ดำแตง
เอาต่อเอาต่อ
ไอ้ดำไอ้ยา
เก้าขวด
เฮ้ย ปิดกันนากีกาดปลายก็ไอ้ดำมัน
ดำต่อต้องเก้ารองดำต่อต้องเก้า
ดำต่อสองขาวลงดำต่อสองขาวลง ดำต่อสองขาวลงนะ
ตัวดำนี่ชื่อว่าดุกดังเล่นนี้เป็นพิเศษ
เป็นหัวกูที่ซ้ำนะสมาชิกนะสนามนาทรายนะครับวันนี้วันที่สิบแปดนะสิบแปดพฤศจิกายนนะ
เก้านี่ชื่อว่าเก้าเพชรโพทองไอ้โก้ ตัวเก้าก็จากสามดารานะครับตัวดำก็จากนอกที่ต่ำครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของนาทรายนะครับรอบนี้นาทรายชนสองวันนะครับเรียกว่าครับวันนี้นะ
ตัวดำก็วงก็ดีครับแต่ไม่ ส่วนตัวเก้านี่ก็เบครับแต่ว่าหนึ่งครั้ง
วันนี้วัวสิบกูเรียกว่าวัวกับสิบกูนะสมาชิก
ไอ้ดำก็เล็กนะไอ้ดำนี่ก็วงแต่เล็กนะทำอีกกันอยู่หลังเลี้ยวอยู่หลัง เล็กเหมือนกัน
ไหนเอาเขาเคียงแต่ได้ของตน
อยู่ดำเซ่ลงนะราคาดำเซ่
สำหรับสนามนาทรายนะครับสมาชิกนะเขาเคียงวัวกันต่อเจ้านะ ใครที่ว่ามีวัวเราเอก วัวสิบกูวันนี้สิบกู
ต่อดำต่อนะดำต่อนะดำต่อ
นาทรายเขาเคียงต่อเจ้านะสมาชิกนะใครมีวัวเราเอกใกล้เคียงใกล้ใกล้ป้ามาจนได้ถูกราคานะครับทีนี้นะ กล้องจอจอเอลนะครับวันนี้กล้องจอจอเอลกล้องไหนเอลนะ
ดำต่อนะดำต่อเซ่ลงนะดำต่อเซ่ลงครับ
ปีหรอ
กลางรัวต้องกาวต่อนะดำต่อร่องกาวเซ่ลงนะดำต่อร่องกาวเซ่ลง
ผัดไปก็ไอ้ มัน
ตัวดำนี่ก็วงก็ดีครับแต่ว่าร่างกายเลยว่าเล็ก
เปิดไม่ชวนไปละ
ส่วนตัวเก้านี่เก้าเพชรตัวทองไอ้โก้ตัวเก้านี่ก็เบใหญ่ครับ
สมาชิกไปแลกคลิปย้อนหลังของผมได้ที่ช่องสืบสานวัวชนใน YouTube นะครับช่องวัวชนบ้านเรานะแหละครับช่องวัวชนแดนใต้แปดแปดแปดนะครับผมมีสามช่องนะครับ ไอ้ดำก้มไอ้ดำก้มไอ้ยาละก้าไอ้ดำก้มไอ้ดำก้มไอ้ดำก้าวข้างไอ้ดำก้าวข้างไอ้ดำก้าวข้างเอ้ เฮ้ย ไอ้ดำอยู่หลังจุกหลังนะจุกหลังนะพร้อมจื้อพร้อมยกพร้อมลุ่มพร้อมต่อตำใจบังข้านบังเขา ไอ้เก้าไอ้เก้าอย่างแกออกมาได้อย่างฝ่าออกมาได้ ไอ้เก้าเก่งกันมาไอ้เก้าต่อมั้ง นี่นะ อ่าต่อที่รองอ่าต่อที่รองอ่าต่อที่รอง อ่าต่อที่รองอ่าต่อที่รอง
ดำต่อที่ดำต่อที่
สี่ต่อดำต่อสี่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 
ดำต่อที่ดำรองนะดำต่อที่ดำรอง
ดำต่อสี่ตามรองสมาชิกดำต่อสี่ตามรอง
เวลาตั้มลาดกับจุดไปเดียว
ฮัลโหล ตรงนั้นเดินเข้าไปละ
ตั้มลาดหรือเทียบ
ตรงนั้นเลยกลางไอ้โดโด้นะตรงนั้น
เทียบกับจุดไปเดียว
แกยืนบนแกยืนบนเก้าอี้อยู่นี่ไปจ้ะ
สามต่อนะดำต่อสามนะดำต่อสามนะ
สามต่อสามต่อ
ดำต่อสามสองห้ารองนะดำต่อสาม
ดำต่อสามสองอารมณ์นะ
เวลาชนพลาดแล้วกี่นาทีครับอาจารย์ ผ่านแล้วจังหวัดแปดนาที เวลาชนพลาดแล้วแปดนาทีเวลาชนพลาดแล้วแปดนาที
แปดนาทีผ่านไปแล้วนะแปดนาทีนะ
เก้าต่อมั้ง
ไอ้ก้าวมาหน้ามั่งเรา
ตามมีน้องแล้วนะตามมีน้อง
สามลงนะสามลง
ราคาอยู่ดำสามรอง
สามลงนะสามลง
สองถึงห้ารอง
สองเจ็ดรองสองเจ็ดรอง ไอ้ก้าวก้าวก้าวไอ้ก้าวก้าวก้าว เซ่ลงเซ่ลงไอ้ลำเจีย ไอ้ลำเจีย ไอ้ลำเจีย เฮ้ย
ห้ารอง
ได้ตีเลยอาลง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 
ดำโต๊ะห้ารองดำโต๊ะห้ารอง
อาลงนะลงอาลงอาลงอาลง
ดำโต๊ะห้ารอง
อาลงนะลง
ไอ้ข้าวนี่ไม่เคยแพ้ชนะมาหนึ่งครั้งครับส่วนไอ้ดำนี่แพ้น้อยมา ไอ้ดำนี่แพ้น้อยมาก็ดีกับตัวเล็ก ไอ้ข้าวนี่เราใหญ่กับก็แพ้ ดำต่อถึงห้ารองนะดำต่อ
ดำต่อห้าครึ่งห้าลงดำต่อห้าครึ่งห้าลง ห้าครึ่งต่อห้าลงนะราคาอยู่ตัวดำนะอยู่ตัวดำอยู่ตัวดำ
ตัวดำนี่ชื่อว่าดุกดังแรงฤทธิ์พิชิตชัยลูกพริกกับของน้องเดียนพี่ตั้มครับ ตัวเก้านี่ชื่อว่าเก้าเพชรโพธิ์ทองไอ้โพธิ์ของบังดำตาตาละ ตัวกูนี้เป็นตัวที่สามในตัวแข็งครับ
ยืนโอบยืนให้ใจยืนในกันตั้งสองตัวที่หน้ากลม
ห้าถึงห้ารองครับ ดำต่อถึงห้ารองนะดำต่อ
ดำต่อห้าครึ่งห้าลงดำต่อห้าครึ่งห้าลง
ดำต่อถึงห้ารอง
ดำต่อห้าครึ่งห้าลงดำต่อห้าครึ่งห้าลง
ดำต่อถึงห้ารองนะดำต่อถึงห้ารองราคามันต้องเงียบไม่เคยไม่น้อยครับ ดำต่อถึงห้ารอง
ดำต่อห้าครึ่งห้าลงดำต่อห้าครึ่งห้าลง
ดำต่อถึงห้ารองนะก็ลองเยี่ยมนะหลัก
ดำต่อห้าครึ่งห้าลงดำต่อห้าครึ่งห้าลง
ตัวดำกระดูกดังแรงฤทธิ์พิชิตชัยกับลูกพริกของน้องเดียนพี่ตั้ม ตัวเก้าเก้าเพชรโพทองไอ้พวกก้องดำดำตาตาละ อ่ามีต่อนะดำต่อนะดำต่อนะ
ห้าตัวนะตัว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 
ดำมาต่อดำมาต่อ สองเก้ารองนะดำต่อสองเก้ารองนะดำต่อสองเก้ารอง
ไอ้ดำกันเหนื่อยจะมาจิก
ตัวเย็นของอ้วนหนิงนะตัวเย็นของอ้วนหนิงที่หน้ากอง
ไอ้ก้ามันตัวเกี้ยจังแล้ว
ดำต่อสองเก้ารองนะดำต่อสองเก้ารอง
ดำต่อห้าต้องขาวลง ดำต่อห้าต้องขาวลงนะ
ดำนี่โยนไปโยนแต่ละคนเนี่ยเรา ก็เลยว่าบาดเจ็บมา ดำต่อสองเก้ารองนะดำต่อสองเก้า
ดำต่อห้าสองเก้าลงนะ
ดำลงไปเลยบาดเจ็บ บาดเจ็บจำจำที่ที่จะ ไอ้เก้าเนี่ย เข้าไม่คง
บาดแผล อยู่ที่ตัวเข้านะสมาชิกตัวดำก็มีแผลนะแต่ว่าเป็นแผล ขูดขีด อืม <laughs> น้ำมันเพลงแดงชนะก็เป็นไปได้ ไก่เลยน้ำมันเพลงแดงชนะบอยผมปบบอยเลยไก่แต่เด็กไปใต้ไก่ ปากปากมือไอ้น้ำมันตายแล้ว ไม่รู้มันกว้างมาจากเบอร์เลย
ดำต่อสองเก้ารองนะดำต่อสองเก้ารอง สองเก้าต่อนะสองเก้า
ส่งกาวโตส่งกาวโต ไอ้น้ำอย่างมานะไอ้น้ำอย่างมานะไอ้น้ำอย่างมานะ แทงตายเยอะพี่ไอ้น้ำแทงตายเยอะเลย ไอ้น้ำก้าวกลางอยู่นะน้ำก้าวกลางอยู่กลองเขาก้าวกลางอยู่นะ ไอ้น้ำเก็บมา ราคาบล็อก สี่ลงสี่ลง สี่ลงสี่ลง ไอ้กำจีไปเรา ไอ้น้ำจีไปกับไปเขา ไอ้น้ำจีไป ไอ้ก้ามานะเรา ราคาสี่ลง สามลงสามลงสามหนึ่งสามหนึ่ง
ดำต่อที่ลงเจ็ดลงนะดำต่อที่ลงเจ็ดลง ดำต่อที่ลงเจ็ดลงนะดำต่อที่ลงเจ็ดลง
สี่ต่อสองเจ็ดลงสี่ต่อสองเจ็ดลง
เซ่ต่อต้องเจ็ดลงนะดำต่อที่ลงเจ็ดลงครับ
อาการเหนื่อยล้ากันทั้งสองตัว
สิบสามนาทีนะเวลาชกมาแล้วสิบสามนาที
ตัวดำแพ้ไหม
ดำต่อที่สองเจ็ดลองนะดำต่อที่สองเจ็ดลองดำต่อที่สองเจ็ดลอง
ดำต่อสี่สองเจ็ดรองนะ ดำต่อสี่สองเจ็ดรอง
ตัวดำนี่ก็น้ำหนักหมาเลยเรานิดเลย ดูหลังเลี้ยวหลังเล็กเดียวตัวดำนี่ตัวก็มันดี
ต่อเช้ามีสองสนามนะสมาชิกนะต่อเช้ามีบางครั้งก็มีกวนตานี่นะครับ
ตัวก้าเป็นตาแตกตากันเนี่ย
เดี๋ยวรอแอดมินก็แจ้งนะครับว่าต่อเช้าที่ไหน แต่ว่าเอาเรื่องของวันนี้ก่อนสมาชิก
ต่อที่ดำเจ็ดลองนะดำต่อที่สองเจ็ดลองนะดำต่อที่สองเจ็ดลอง
เอาเรื่องของวันนี้ก่อน เรื่องต่อเช้าไว้แรกก่อนเย็น ตัวนั้นมันคือดุกด้างแรงฤทธิ์พิชิตใจนะแรงฤทธิ์พิชิตใจ ส่วนตัวข้าวมัน มันมีชื่อว่า ข้าวเป็ดผู้ท้องไอ้ผู้ก้องบางลำตาละ ตัวดำนวลก้องนองเดียนบปีตำ
บางว่าคนไหนนี่เราเรา
ไอ้ดำแตง ไอ้ดำจีมากับไหลกูไอ้ดำจีไปแล้ว จีไปเลย ไอ้ก้าวก็ยังไม่วาบเลยไอ้ก้าวก็ยังอีมานะ ราคาสามโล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 ไอ้ ส่งต่อส่งต่อแล้วส่งต่อแล้วส่งต่อแล้ว ไม่เต้นเตี้ย
ต่อดำต่อร่องดำต่อร่อง
ดำต่อซ่องดำต่อซ่องเดี๋ยวเดี๋ยวไปโยนอาจารย์เดิมเนี่ยกูลังกูลังโยนไอ้เนี่ยอาจารย์เดิม
หน้าต่อ ดำต่อมื่นปนานะดำต่อมื่นปนานะ
มัน แต่เขาไอ้ดำก็ไม่ใจกินไม่ใจคุ้นนะต่อเลย แพร่ไม่ไม่จะขันแพร่คือคือ
ดำต่อมื่นปนาปลอยร่องนะ
ดำต่อเบิ้ลพระปนอยร่องดำต่อเบิ้ลพระปนอยร่อง ดำต่อเบิ้ลพระปนอยร่องนะ
ดำต่อมื่นปนาปลอยร่องนะดำต่อ
ดำต่อเบิ้ลพระปนอยร่อง
เจ้านี่เป็นดาวไปแล้วนี่ ลอยร่องนะดำต่อมื่นปนาปลอยร่องนะดำต่อ
ดำต่อเบิ้ลพระปนอยร่อง ดำต่อเบิ้ลพระปนอยร่อง
มื่นปนาต่อนะดำต่อมื่นปนาดำต่อมื่นปนาปลอยร่อง
ดำต่อเบิ้ลพันห้าพันร้อยร่อง สมาชิกเออ
ตัวตั้งในโปรแกรมกับตัวนี้ตัวตั้งในโปรแกรม ตัวตัวนี้เป็นตัวตั้งในโปรแกรมนะ
เฮ้ย เยาวชนก้องชาติพี่เอาไม่เยาวชนแล้วเขา
ดำต่อมื่นปนาปลอยร่องนะดำต่อมื่นปนาปลอยร่องนะ
ดำต่อเบิ้ลพนาพันรอยร่องนะ
ต่อนะดูดาง
ตัวดำนี่จากนบปีตำนะก้องหนองเดียนบปีตำนะ
ตัวเก้าต่อร่องนะเก้าเป็นตัวต่อไมโก้
ตัวก้าวอันนั้นจากตาซาลา
มื่นปนาต่อปลอยร่องนะดำต่อ
เบิ้ลพนาต่อพันรอยร่องนะเบิ้ลพนาต่อพันรอยร่อง
เจ็ดนาทีเวลาชนก็เลยเจ็ดนาที
ไอ้ดำเกี้ย ไอ้ดำเกี้ยไม่กว้างแล้วสมาธิก็ไม่กว้างแล้วไม่กว้างแล้วผมเลยว่าไม่กว้างแล้ว ไอ้กำเกี้ยไปเลยเดินไปเกี้ยไปเดินไปเกี้ยไป ไม่ยอมเลิกล่าเลยไอ้ดำนี่ เมื่อไรเลยแล้วไอ้เก้าสายจนรัวแล้ว สายจนรัวเอาไอ้เก้าเอาทีนี้เออพาไปเก้า ไอ้ดำอย่างเกี้ย ไอ้ดำอย่างเกี้ยอ่านการไม่ทำไอ้ดำนี่เกี้ยอย่างเดียว เมื่อไรต่อนะเมื่อไรต่อนะ จ่าติดนับตังเลยแล้วมาจิกหน้าว่าเพจ่าติดจ่าติดนับตังเลยเออช่วงไห้ก็แล้วจ่าติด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 เอาตังช่วงไห้ก็แล้ว อ่าจ่าติดจ่าติดจ่าติด นับตังเลยจ่าติด ว่า อีตักกันนับตังอยู่กันอีตักอีตักอีตัก อีตักมือกลองเม็ดนี่กันวันวันอีตักกันเออ เม็ดดี
ก้าวไปได้
เออเก้าเอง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 
ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำแข้งนะดำได้มาเดียว
ว่านเจี๊ยบ ว่านเจี๊ยบ
ดำได้มาเดียวดำรอจูมือนะดำได้มา
ดำได้ใหม่เดียวนะดำรอชูมือนะสมาชิกนะดำรอชูมือนะดำรอชูมือ
ดำได้มาเดียวดำรอจูมือนะดำได้มาเดียวดำรอจูมือ
ดำรอชูมือ เจ็บก้ากันมาไอ้ก้าวนู้นมาเจ็บก้ากันเลยมันวิ่งเลยมันวิ่งเพ่นดูเราอะ
มาเดียวดำรอจูมือครับ
เจ็บก้ากันเจ็บก้ากัน
ดำชนะนะดำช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 นะ
เจ็บก้ากัน
ดำชนะนะดำชนะดำชนะดำชนะ ดุกดางแรงฤทธิ์พิชิตชัยด้วยลูกพลิกกับก้องน้องเดียบ้านนกพิตามครับดุกดางตัวดำน้ำมันครับเป็นฝ่ายชนะ
สิบเก้า ดุกด้างแรงฤทธิ์พิชิตชัยนะครับไอ้ลูกพลิกนะก้องน้องเดียนนบพี่ตั้มเป็นฝ่ายชนะใจเวลาสิบเก้านาทีนะสิบเก้านาที
ดุกดางแรงฤทธิ์พิชิตชัยครับไอ้ลูกพลิกจากนกพิตามนะดุกดางตัวดำน้ำมันครับเป็นฝ่ายชนะสิบเก้านาที
ดุกด้างแรงฤทธิ์พิชิตชัยนะครับไอ้ลูกพลิกนะก้องน้องเดียนนบพี่ตั้มเป็นฝ่ายชนะใจเวลาสิบเก้านาทีนะสิบเก้านาทีดุกด้างแรงฤทธิ์พิชิตชัยนะครับไอ้ลูกพลิกนะก้องน้องเดียนนบพี่ตั้มเป็นฝ่ายชนะใจเวลาสิบเก้านาทีนะสิบเก้านาทีดุกด้างแรงฤทธิ์พิชิตชัยนะครับไอ้ลูกพลิกนะก้องน้องเดียนนบพี่ตั้มเป็นฝ่ายชนะใจเวลาสิบเก้านาทีนะสิบเก้านาทีดุกด้างแรงฤทธิ์พิชิตชัยนะครับไอ้ลูกพลิกนะก้องน้องเดียนนบพี่ตั้มเป็นฝ่ายชนะใจเวลาสิบเก้านาทีนะสิบเก้านาทีสิบเก้า
ดุกดางแรงฤทธิ์พิชิตชัยครับไอ้ลูกพลิกจากนกพิตามนะดุกดางตัวดำน้ำมันครับเป็นฝ่ายชนะสิบเก้านาทีดุกดางแรงฤทธิ์พิชิตชัยครับไอ้ลูกพลิกจากนกพิตามนะดุกดางตัวดำน้ำมันครับเป็นฝ่ายชนะสิบเก้านาทีดุกดางแรงฤทธิ์พิชิตชัยครับไอ้ลูกพลิกจากนกพิตามนะดุกดางตัวดำน้ำมันครับเป็นฝ่ายชนะสิบเก้านาทีดุกดางแรงฤทธิ์พิชิตชัยครับไอ้ลูกพลิกจากนกพิตามนะดุกดางตัวดำน้ำมันครับเป็นฝ่ายชนะสิบเก้านาทีดุกดางแรงฤทธิ์พิชิตชัยครับไอ้ลูกพลิกจากนกพิตามนะดุกดางตัวดำน้ำมันครับเป็นฝ่ายชนะสิบเก้านาที
ดุกด้างแรงฤทธิ์พิชิตชัยนะครับไอ้ลูกพลิกนะก้องน้องเดียนนบพี่ตั้มเป็นฝ่ายชนะใจเวลาสิบเก้านาทีนะสิบเก้านาทีดุกด้างแรงฤทธิ์พิชิตชัยนะครับไอ้ลูกพลิกนะก้องน้องเดียนนบพี่ตั้มเป็นฝ่ายชนะใจเวลาสิบเก้านาทีนะสิบเก้านาที